คุณสามีพันล้านบทที่ เจ็ดสิบห้า มีเพื่อนสนิทเป็นนักเขียน มีปากเสียงกับผู้หญิงเป็นครั้งแรกสนุกดีเหมือนกัน นฤเบศให้ตายยังไงก็ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นเพราะว่ากลกรกล้าต่อปากต่อคำกับเขาทำให้เขารู้สึกแปลกใหม่ถึงได้ทนต่อความกำเริบเสบสารของกลกร ฉันมีผู้หญิงที่รักแล้วฉันรักหล่อนมาหลายสิบปีเธอไม่ต้องกังวลต่อให้เธออยากแต่งงานกับฉันฉันก็ไม่มีทางแต่งงานกับเธอหรอก คนในดวงใจของคุณคิดถึงแต่คุณพัดคุณพัดเป็นของเทวิกาของพวกเรา คนอื่นเขาแต่งงานแล้วจดทะเบียนสมรสต่อให้ยังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะก็ไม่สามารถลบล้างได้ว่าคนอื่นเขาไม่ใช่ความสัมพันธ์ของสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย คุณนะรีบเตือนให้คนในดวงใจของคุณตายใจซะเถอะ นฤเบศถามอย่างเศร้าโศกใครบอกเรื่องพวกนี้กับเธอ วันนั้นที่คุณพาคนมาคิดบัญชีกับเทวิกาฉันเห็นหมดได้ยินหมด นฤเบศเข้าใจในทันทีมิน่าล่ะผู้หญิงคนนี้ถึงได้รู้มากขนาดนั้น เรื่องของฉันเธอไม่ต้องยุ่ง เธอพูดอย่างกับว่าฉันอยากยุ่งเรื่องของคุณคุณเป็นอะไรกับฉันฉันว่างจนต้องยุ่งเรื่องของคุณเหรอ นฤเบศรู้สึกเศร้าหมอง เขาคงจะเป็นหวัดหนักตัวร้อนร้อนจนไอคิวต่ำลงถึงได้ถูกผู้หญิงคนนี้เถียงจนรับมือไม่ได้ เขาไม่พูดอะไรกลก่อนก็หายโกรธ สักพักหนึ่งนฤเบศพูดขึ้นมาอย่างกระทันหันว่าเดี๋ยวเปรมาจะมาเธอจะร่วมมือเล่นละครกับฉันได้หรือเปล่าขอแค่เธอร่วมมือเล่นละครกับฉันฉันก็จะปล่อยเธอกลับไปเธอไม่ต้องเป็นคนใช้ให้กับฉันอีกต่อไปก็ไม่มีทางหาเรื่องของเธอ กลกรกำลังจะถูพื้นได้ยินเขาพูดแบบนี้ก็หยุดเคลื่อนไหวบนมือมองเขาครู่หนึ่งและถามเขาว่าอยากให้ฉันเล่นฉากเลิฟซีนกับคุณทำให้เปรมาโกรธจนกลับไปหรือว่ากระตุ้นให้เปรมาหึงเหรอ นฤเบศไม่พูดอะไรถือว่ายอมรับไปโดยปริยาย แต่กลับบ่นในใจเธออ่านใจได้เหรอ ฉันเป็นคนใช้ให้กับคุณหลายวันดีกว่า กลกรถูพื้นอย่างว่าง่าย นฤเบศนิ่งอึ้ง คาดไม่ถึงว่ากลกรจะปฏิเสธ ฉันให้เงินกับเธอได้ ฉันเป็นผู้หญิงที่ขายตัวเองเพื่อเงินเหรอฉันเป็นผู้หญิงที่มีค่า หนึ่งหมื่น กลกรถูกพื้น นฤเบศเพิ่มราคาหนึ่งแสน กลกรถูพื้นต่อ นฤเบศเพิ่มราคาอีกครั้งสองแสน กลกรหยุดลงมาและพูดขึ้นมาว่าคุณเบศนี่ไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงินแต่ฉันไม่อยากถูกคนในดวงใจของคุณฆ่าตายฉันกับเทวิกาเป็นเพื่อนสนิทกัน One Day in Coffee เป็นร้านที่พวกเราร่วมหุ้นกันเปิดเปรมาเห็นเทวิกาเป็นศัตรูความรักเธอจะต้องไปหาเรื่องเทวิกาบ่อยๆอย่างแน่นอน ถ้าฉันร่วมเล่นละครกับคุณเปรมาก็จะต้องมองว่าฉันเป็นศัตรูความรัก เอาฉันให้ตายวิกามีคุณพัดปกป้องฉันไม่มีใครหนุนหลัง ฉันสามารถรับรองความปลอดภัยของเธอได้ไม่มีทางปล่อยให้เปรมาทำร้ายชีวิตของคุณได้ นฤเบศแค่อยากรู้ว่าตอนที่เปรมาเห็นเขาทำดีกับผู้หญิงคนอื่นจะมีปฏิกิริยายังไง แม้ว่าเขาจะหาเรื่องตำหนิเลขาของเขาอยู่เสมอแต่เลขาหญิงเหล่านั้นก็ทำผิดจริงๆและนั่นก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าหล่อนสนใจเขา กลกรขอแค่เธอร่วมมือเล่นละครกับฉันฉันจะให้เธอหนึ่งล้านเล่นละครจบโอนเงินหนึ่งล้านเข้าไปในบัญชีของเธอทันทีและรับรองไม่มีทางปล่อยให้เปรมาทำร้ายชีวิตของเธอได้ หนึ่งล้านเลยนะ ตรงหน้าของกลกรลอยไปด้วยธนบัตรสีเทามากมาย เล่นละครกับฉันเธอก็ไม่ได้เสียหายสภาพอย่างฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงข้างนอกอยากจะมีเรื่องอื้อฉาวกับฉันตั้งเท่าไหร่ เขาไม่เคยหาผู้หญิงข้างนอกมาเล่นละครกลัวว่าคนอื่นจะคิดว่าเล่นละครเป็นเรื่องจริงคิดว่าตัวเองเป็นแฟนของเขาจริงๆและสลัดทิ้งไม่ได้ กลกรเป็นเพื่อนของเทวิกาเทวิกาก็เป็นภรรยาของยศพัฒน์ยศพัฒน์เป็นศัตรูตัวฉกาจของเขา กลกรก็เทียบเท่ากับว่ายืนอยู่ตรงข้ามกับเขา ไม่มีทางเซ้าซี้เขาด้วยเหตุนี้อย่างแน่นอน ใช้เงินหนึ่งล้านทดสอบความรู้สึกของเปรมาที่มีต่อเขานฤเบศก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามาก ถึงยังไงเขาก็ร่ำรวยมาก ถ้าเธอกลัวว่าฉันจะเปลี่ยนใจฉันสามารถโอนเงินหนึ่งล้านเข้าบัญชีให้กับเธอได้ก่อน กลกรก็บอกหมายเลขบัญชีธนาคารของตัวเองให้กับนฤเบศ นฤเบศ ไหนบอกว่าไม่มีทางขายตัวเองเพื่อเงินไง เกียรติศักดิ์ล่ะ แต่ว่าเขาก็โอนเงินหนึ่งล้านเข้าบัญชีของกลกรอย่างรวดเร็วมาก กลกรรอได้รับข้อความจากธนาคารตรวจสอบข้อความแน่ใจว่ามีหนึ่งล้านโอนเข้าบัญชีเธอก็เปลี่ยนเป็นใบหน้ายิ้มแย้มในทันที อันที่จริงเมื่อก่อนฉันอยากเป็นนักแสดงแต่พ่อแม่ของฉันไม่ยอมแต่ฉันมีความฝันที่จะเป็นนักแสดงมาโดยตลอดในเมื่อคุณเบสให้เกียรติฉันฉันก็จะพยายามเล่นละครกับคุณเบสอย่างสุดความสามารถทดลองฝีมือการแสดงของฉันไม่แน่บางทีฉันอาจจะได้รับรางวัลออสการ์ นฤเบศพอเห็นเงินตาก็ลุกวาว ถูพื้น ได้ค่ะ กลกรก็หาเงินมาได้หนึ่งล้านอย่างง่ายดายและก็ถูพื้นอย่างมีความสุขในทันที นฤเบศมองดูท่าทางมีความสุขของเธอรู้สึกไม่สบายใจแต่กลับพูดอะไรไม่ได้ ยังไงซะเขาก็เป็นคนให้เงินกับเธอเองและเขาก็เป็นคนที่บอกว่าต้องการให้เธอร่วมมือเล่นละครกับเขา ทำตัวเองแท้ๆหลังจากที่กลกรถูพื้นเสร็จก็เข้าไปในห้องครัวอย่างมีความสุขและทำอาหารให้กับนฤเบศ นฤเบศดูเหมือนจะได้ยินเธอคุยโทรศัพท์คุยกับเทวิกาในห้องครัวแม้ว่าจะได้ยินไม่ค่อยชัดเจนแต่เสียงหัวเราะของเธอเขาได้ยิน คิดว่าเธอปิดปากหัวเราะเขาจะไม่ได้ยินเหรอ เขาหูดีมาก หลังจากที่เทวิกาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนสนิทจบ มองดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยความเหม่อลอย สักพักหนึ่งเธอตบต้นขาและพึมพำกับตัวเองว่าหัวข้อของบทนิยายใหม่ก็มีแล้วไม่ใช่เหรอ ถ้ากลกรรู้ว่าเพื่อนสนิทเอาเธอกับนฤเบศเขียนเป็นพระเอกนางเอกในบทนิยายใหม่ไม่รู้ว่าจะเสียใจหรือเปล่าที่เอาเรื่องนี้บอกกับเพื่อนสนิท บอกว่าทำก็ทำ เทวิกาปิดไฟล์ต้นฉบับทันทีสร้างไฟล์ใหม่และเริ่มเขียนบทนิยายใหม่ กำหนดว่าพระเอกนางเอกทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาก็กลายเป็นรักกัน อย่างแรกเลยต่อต้านซึ่งกันและกันต่อมาค่อยรักกันจนแทบขาดใจตาย จากนั้นก็ค่อยเป็นคู่รักที่รักใคร่กันดีถูกแยกให้ออกห่างจากกัน แฮ่แฮ่ขายดีแน่นอน ยศพัฒน์ป้อนองุ่นไร้เมล็ดเข้าปากของเธอ เทวิกากลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง เงยหน้าขึ้นมองไปดวงตาที่ลึกซึ้งของสามีตัวเองเทวิกาทานองุ่นในปากไปด้วยและถามไปด้วยว่าเป็นอะไร ยศพัฒน์ถามเธออย่างขบขันฉันกลับต้องถามเธอว่าเป็นอะไรเอาแต่หัวเราะอยู่ได้เหมือนกับหนูที่ขโมยข้าวสารได้เธอดูสิทุกคนก็กำลังมองเธออยู่ เทวิกามองไปรอบๆลูกค้าของในร้าน แย่แล้วมีคนเยอะแยะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทุกคนก็มองดูเธออยู่จริงๆด้วย เธอกำลังจินตนาการบทนิยายใหม่โด่งดังเธอกำลังจะนับเงินจนมืออ่อนแรงและก็หัวเราะอย่างมีความสุข ทำให้ลูกค้าตกใจหมดเลยเหรอ ไม่มีอะไรฉันเพิ่งจะคุยโทรศัพท์กับกลกรอเธอพูดเรื่องตลกหลายอย่างกับฉันฉันคิดแล้ว